วันนี้ครับวันนี้ที่โบครับก็กลับมาในเกม TABS เกมต่อที่ผมชอบเล่นนะครับในวันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวละครเงามรณะหรือว่า Shadow นะครับซึ่งก็บอกเลยว่า <laughs> มันคือเงามรณะที่ไม่มีใครสามารถมองมันเห็นนะครับเพราะว่ามันคือเงาดีๆนี่เองนะฮะเอาละซึ่งวันนี้เนี่ยครับผมจะไม่ได้บอกวิธีสร้างหรือว่าขั้นตอนการสร้างนะครับผมจะมาเล่นมันเลยดีกว่านะฮะเราจะไปดูดีกว่าว่าเงาแห่งความมืดจะโหดขนาดไหนไปไปดูกัน อ่าเอาครับเปิดเริ่มแรกเจอกับช้างตาม step นะครับมาดูกันว่าพี่เงา Shadow ของเราจะโหดขนาดไหนไปดูกัน โอ้ยแม่งเหมือนงูเลยว่ะ ปะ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 วู้ ครับเงามุดลงใต้ดิน โหดปะ เอาละเริ่มมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันทำอะไรวะ เอาไปไหนฟุบเฮ้ยวู้ วุมมุดลงใต้ดินนะครับนะเฮ้ยเอาดิช้างตายนะครับนะเจอความมืดเงาแห่งความมืดนะครับครอบงำฆ่าดิพูดผิด เจอกับฝูง raptor หน่อยเป็นไงฝูง raptor แบบ โอ้โอ้ตายโอ้โหมันเร็วมาก โอ้โหมันคือเงานะครับนะไม่มีใครจับตัวมันได้หรอกอุ้ยดูดิดูดิ เงาแม่งจับไปแดกด้วยครับใต้ดินนะครับนะดูดิ จับ raptor ไปแดกใต้ดินโอ้โหดูฝูง raptor ดิ อ่ะเอาละต่อมาผมขอเปลี่ยน map นะครับผมแทบจะไม่เห็นไอ้เงาละอ้าวไปแล้วนะครับนะ แม่งซ่อนตัวเป็นเงานะครับนะโอเคตะกี้มันโผล่ตัวไหมผมเห็นนิดเดียวเองนะครับนะ เอาละผมจะเล่นเด็กแว้นนะครับเด็กแว้นน่าจะหนีมันทันนะผมว่า อุ้ยมันมาแล้วโอ้โหมันคือตัวอะไรกันพวกเรามันคือเงาระวังด้วยโอ้โหใครจะฆ่าเงาได้วะกูโกงเลยโอ้โหโอ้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 โหเละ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 โอ้โหเละโอ้โหอ้อโอ้โหดูดิแม่งจับไปลากกินใต้ดินด้วยนะครับนะ เงาเป็นจะขาดนะครับโอ้โห ประเด็นคือตัวอะไรที่จะฆ่ามันแบบนี้ได้นะครับอารองพระราชาสร้างกำแพงดูดินะครับโอ้โหพระราชาโดนเปิดก่อนเลยด้วยซ้ำโอ้โหเละเละโอ้โหโอ้กำแพงก็เอาไปอยู่โอ้โหถูกจับฆ่าไปกินใต้น้ำนะครับนะ โอ้ จมน้ำตายแล้วบอนะครับจมน้ำตายนะครับเงาจมน้ำตายเป็นด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> กูบอกเลยมึงสู้รัฐทุยกูไม่ได้หรอกมามาดูกันนี่รัฐทุยกูมึงเจอรัฐทุยกูโอ้โหรัฐทุยกูตายรัฐทุยกูโดนเงาฆ่านะครับรัฐทุยบอกเอ้ยมันอยู่ไหนวะกูจะไปเห็นตัวมันเลยจัดการมันพวกเรา โอ้โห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 เรียบร้อยนะครับ โอ้โหพาไปกินใต้ดินนะครับนะมันจะเอาเหยื่อไปด้วยนะครับไอ้ Shadow เนี่ยนะฮะ โคตรร้ายกาจ นี่มันต้องเจอกับไอ้ไฟเย็นไฟเย็นมันสามารถล็อกเป้าได้ไงนี่ดูสิโดนเป็นไงเออเป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะไอ้เงาโอ้ แกคิดว่าฉันจะตายเพราะแรงแค่นี้เหรอไอ้ไฟเย็นดูนะดูนะโอ้ยดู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 มันจับเงานะครับไอ้ไฟเย็นโคตรเจ๋งเงาเคลื่อนที่แล้วชิบหายแล้วไฟเย็นไฟเย็นโอ้โหไฟเย็นโอ้โหใช้พายุนะครับใส่เป็นไงไฟเย็นตายนะครับ แอะโอ้โหตายได้ท่าโคตรเหียกเลยนะฮะ เอาละต่อมาต้องมาเจอกับโอ้โห เอาละโอ้โหหอคอยยิงธนูโอ้โหโดนเปิดก่อนเลยนะครับนะจิ้ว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 ระวังด้วยโอ้โหเราโอ้โหใครจะยิงมันโดนวะเนี่ยไอ้เงาฟิววุ้ม วุ้มวุ้มวุ้มโอ้โหจับรากไปแดกด้วยโอ้โหโอ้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 อะอะโอ้ฟิวปัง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 มาปังดูดิดูดิดูดิโอ้โห จิบหายโอ้โหเละเละโอ้ตายหมดเลยนะครับจับรากไปแดกต่อ เฮ้ยเก่งนักใช่ไหมเจอข้าน้อยเอาแหละทอนะครับคราวนี้แหละนี่โยนค้อนได้มึงตามเงาไปทุกที่กูบอกเลยโยนเนี่ยเนี่ย โอ้โหโอ้โอ้อะอะอะ ตายนะครับค้อนยังตาม ไม่ทันนะครับนะ โอ้ เอาเราพวกเราคือเผ่าไวกิ้งจัดการไอ้เงา Shadow นี่ซะ วันนั้นครับผมโดนก่อนเพื่อนเลยเออเรื่องของมึงนี่โอ้โหเละเละโอ้จัดการไอ้เงาจัดการไอ้ Shadow ให้ได้โอ้โหหัวหน้าครับเราจะจัดการมันยังไงในเมื่อเราไม่เห็นตัวมันเลยโอ้โหเราเห็นแต่เงาสีดำๆโอ้โห โอ้โหมันฆ่าแหลกเลยว่ะโอ้โหเละเละเละโอ้โหโอ้โหเละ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 โอ้โหไม่ไม่ไม่เฮ้อโอเคมันตายแล้วเอาไม่ตายได้ไงวะน่าจะจมดินตายนะผมว่านะ ไม่ <laughs> น่าเป็นไปได้นะที่ว่า เอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยหมีหมีกิฟลี่นะครับกิสลี่ผมแบ่งโอ้โหปีนออกมาด้านนอกหามึงนะครับ โอ้ อืมเจ้าคือเงาข้าคือความตายเอาแหละมาเจอกับยมทูตนะครับนะผู้เก็บวิญญาณมาแล้วโอ้ยโดนชนอ่ะฮะยมทูตกูเอาให้มึงจะเก่งขนาดไหนก็ตายเอออ่ะอ่ะฆ่าฉันเลยเงาโอ้โอ้โห ฆ่าหมดเลยนะครับนะแป๊บเดียวยมทูตกูตายทั้งแก๊งเลย ฮึงั้นต้องเจอพวกเรามาแล้วซุปเปอร์ชาวนาสู้มัน อะ ซุปเปอร์ชาวนาตาย ไอ้สัส ตายสามตัวเลยกูงง มึงรุมเขา มึงต้องชนะดิเสือกแพ้ เงองั้นห้าตัวไปเลยอย่าไปเขิน เอ้า หยังวะ ห้าตัวยังแพ้ อะไรของมึงวะเนี่ย เอาละผมอยากลองอะไรแปลกๆผมอยากลองขยายไอ้เงาดูนะครับไอ้ Shadow นะครับผมอยากรู้ว่าตัวจริงๆมันจะเป็นยังไงนะฮะเอาละไปนี่อ่ะผมจะยืนให้มันโยนใส่นะครับปัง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 เป็นไงตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมอุ้ย อุ้ย อุ้ย เงาเป็นหัวนะครับหัวคนนะครับนะโอ้มาเป็นตัวหยังเลยนะครับหัวคนนะครับนะโอ้โหตะกี้เกือบตายเหมือนกันนะครับนะไอ้เงานะครับโอ้โหตะกี้ผมปล่อยให้มันใส่นายเกินไปดูดิดูดิ เฮ้ย <laughs> เป็นหัวไอ้ขี้แม่งเอ้ยขยายมาเป็นหัว อ่างั้นมึงเจอกับพิราบกูแล้วแหละนกพิราบไปจัดการมันนกพิราบ <laughs> ตายนกพิราบกูไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยไอ้คุดเวน
อืมงั้นแกต้องเจอกับฉัน
อ่ะฮะอ๋อใจเย็นใจเย็นโอ้ยกูชื่อปืนนะเว้ยเกรงใจกูหน่อยกูตีพ่อตีแม่มันนะเว้ยนี่คือผลงานกูโอ้โหตาย กระเด็นตกน้ำไปเลยนะครับไอ้ปืนผม อ่ามึงเจอกับพญานาคกูละกันนะครับนะภาคเองดูเองนะครับนะเออมามาดูกันอ่ะเป็นไงนะครับนะไอ้นี่พญานาคพ่นไฟปั๊บโอ้โหโดนเงาขึ้นมาจากใต้ดินตบหน้าตายเลยนะครับครั้งเดียว โอ้โห ปีกสลายเลยนะครับพญานาคกู
เอาล่ะผมว่ามันต้องแพ้แก๊งไก่ของผมแน่ชิคเก้นแมนจัดการมัน
อ่ะตายตายโอ้โหโอ้ทำอะไรเขาไม่ได้ไม่ยังไม่ได้เสกตัวอะไรออกมาเลยนะครับอ่ะอ่ะจัดการมันไก่จัดการมัน
<laughs>
โอ้โหไก่โดนฆ่าไปแดก แม่งยังกับปอบนะครับหามึงฆ่าศัตรูเสร็จแล้วก็กลับไปกินอยู่บ้านนะครับมันก็จะวิ่งหนีไปไหนก็ไม่รู้
โอ้นั้นเจ้าต้องเจอกับข้าแล้วแหละ อ้าวหายไปไหนวะ แค่นี้ก็กลัวข้าแล้วเหรอไอ้ปื๊ดอ้าวไอ้ปื๊ดอะไรล่ะไอ้เงา
ตายนะครับเงามันไม่ได้หนีนี่ครับมาเงามันอยู่ทุกที่บนโลกนี้แหละนะครับผมยืนอยู่เฉยๆกลางแจ้งผมก็มีเงาแล้ว
อ่ะงั้นมันต้องเจอกับจอนโจรร้อยห้าสิบจอนโจรร้อยห้าสิบผมบอกเลยมีทักษะการหลบหลีกนะครับนะเอาละเราจะบิงไปด้านหลังมันถ้ามันมาชนเราแต่ประเด็นก็คือเราจะไม่เห็นตัวมันตัวมันอยู่ไหนก็ไม่รู้เพราะมันเป็นเงา
ชิบหายแล้ว โอ้โห นี่ขนาดบิงได้นะเนี่ย จังตายเลยนะครับนะ
อ้าวรองฝูงไททันนะครับโอ้โหมาแล้วฝูงไททันเจอกับเงาจะเป็นยังไง
ป้างโดนชนป้าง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 ตาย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 กูมาทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ไททันโอ้โอ้โอ้ไททันหกสิบเมตรโอ้โอ้มันโดน
มายำเล่นโอ้โอ้โอ้เอ้ยไอ้นี่โกรธเว้ยไอ้นี่โกรธเว้ยเป็นอมตะชั่วคราวนะครับนะอมตะชั่วคราว เฮ้ย ชนะ ไททันชนะนะครับนะโอ้โหพอโกรธแล้วแม่งฮึดสู้ขึ้นมาเลยเว้ยไททันตัวนี้เฉยนะครับนะชนะเงาเฉยหรือว่าเงามันจมน้ำตายผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับแต่ที่รู้ก็คือ มันชนะว่ะ เออ เฉย
เอาละผมต้องเรียกบริษัทกำจัดผีมาแล้วแหละนะฮะเออบริษัทกำจัดผีกำจัดเงาด้วยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ที่รู้ยิงไปแล้ว
โอ้ย เงาตายนะครับนะโอ้ยเอาเว้ยยังไงเว้ยยังไงเว้ยเฮ้ยเงาบินเข้าไปตรงนู้นนะครับนะโอ้ยโดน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 เครื่องกำจัดกำจัดผีอ้าวตายเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเนี่ยต้องเจอโกดบัสเตอร์นะครับไอเออนี่ทำไมตามันเอียงอย่างไงวะเออต้องโดนเครื่องกำจัดผีนะครับนี่โอ้โห
ไอเงาแม่งแพ้เฉยนะครับตัวแบบนี้
อ่ะงั้นเจอกับซูร่างสองครับซูร่างสองกำลังจะยกมือขึ้นย่าโอ้โห
กำลังจะปล่อยพลังตายซะก่อนนะครับ แม่ย้อย
อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับรถถังยักษ์มหาปลัยที่เฮฟวี่นั่งขี้อยู่เออไม่ใช่นะครับนะเอาละมาดูกันจะเป็นไงตุ้ม
ทีเดียว นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่าใครจะชนะ
เฮ้อเอาละต้องเจอกับตัวละครโจทาโร่แล้วแหละมาจัดการมันสแตนสตาร์ไปได้น้ำหยุดเวลาสั้นอาจจะหยุดเวลา
ต่อยมันได้นะครับนะ
เอาละมาหมัดเร็วขนาดนี้ เอาดิสตาร์ไปได้น้ำกูโหดนะเว้ย
อ้าวตายนะครับ อะไรกันวะเนี่ย
เอาละผมว่ามันต้องเจอกับโงกุลแล้วแหละชาราเอชาราดานิกโนเมมาตุโดลูโดโดเอเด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 
เงาคนกูตาย อะไรวะเนี่ยงงกุลกูยังตายเงาอ่ะเป็นไปได้ไงเนี่ย
เอาละงั้นถึงงานของทันจิโร่เลยแหละทันจิโร่บอกฉันจะจัดการมันเองไม่ต้องห่วงนี่โอ้โหกระโดดเตียลังกะนี่ก็แค่ปีศาจตัวหนึ่งที่ฉันต้องกำจัดนะนะเอออสูร
เฮ้ย ทำไมเหลือแต่ดาบแต่เทนจิโร่นะครับลูก ลูกกลับมาก่อน แม่งเอ้ย
เอาละทางเดียวที่จะฆ่ามันได้ก็คือลุงตู่เพราะลุงตู่คือชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงจัดการมันมันก็แค่เงาตัวหนึ่งนี่ด่าอยู่นะครับด่า
เฮ้ยหัวหน้าเราด่าเราแล้วจัดการมัน
โอ้โหเอาดิ <laughs> ข้าบอกแล้วชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงโอ้โหดูตูดข้าหน่อยเป็นไงล่ะเชฟปะไหมล่ะ
เอาละคราวนี้จริงๆแล้วนะครับตะกี้ผมข้องใจนิดหนึ่งทำไมมันชนะวะนะครับนะงงอ่ะตุ่ม
ตุ้ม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 เอาแหละ
มันตะกี้น่าจะยิงไม่โดนนะครับตุ่มชนไปชนไปป้างป้างป้างตาย
โอ้โหชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงโอ้โอ้แกแกหยุดทำเดี๋ยวนี้นะลูกน้องฉันจงรักภักดีกับฉันมากถึงแม้ฉันจะด่ามันบ่อยนะเอาเอาเอาเออเออ
ยังไงล่ะเอาลุงตู่กูตายไหนลุงตู่กูไปไหนลุงตู่นะครับแพ้ว่ะนะครับนะตะกี้น่าจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับก่อนหน้านี้ที่มันชนะนะฮะเออมันน่าจะจมดินตายนะผมว่า
เอาละตอนสุดท้ายของเรามาดูกันนะครับว่าเดอะฮักที่ว่าเป็นอมตะนะครับจะโหดขนาดไหนเอาละมา
ปาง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 
มึงใส่กูเลยมึงใส่กูเลยเดอะฮักบอก
หุ้ย เดอะฮักตายเหรอ
เฮ้ยยังไม่ตายกูยังไม่ตายมึงกลับมาสิไอ้เงาหน้าโง่เออกูอยู่ดิ
มาอ้าว เงากลัวนะครับมาเงากลัวเดอะฮักนะครับมารีบวิ่งจมน้ำฆ่าตัวตายเลยนะฮะ เอออย่างนี้ก็มีไว้เฮ้ย
อ่ะขอลองพิสูจน์อีกรอบหนึ่งนะครับมาดูกัน เดอะฮักบอกโอ๊ยเอามาเลยเอาใส่มาใส่มาใส่มาให้หมดกูไม่ตายหรอกเว้ย
เออแล้วมึงจะหนีไปไหนอ๋อเดอะฮักทำให้กลัวนะครับนะมันเลยวิ่งตกน้ำตายนะครับโอ้โหเจอเดอะฮักทีแม่งเขินเฉยนะครับนะ
เออเขินผู้ที่เอ่อตัวรังสีแกมมาอย่างกับเดอะฮักนะครับนะ
จมน้ำตายเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอ้โหสำหรับพี่เงาของเรานะครับ ก็เป็นตัวศัตรูที่จับตัวยากมากเลยนะครับ เพราะว่าเราแทบจะไม่เห็นตัวละครของตัวนี้ที่ควบคุมเงาอยู่นะฮะเออเออดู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 มันดูมันนะฮะเออโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้ในการเล่นเงาแปลกๆนะครับในตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมานะฮะเอาละ เออก็ไม่รู้แล้วจะพูดอะไรนะครับโอเคสำหรับวันนี้พอให้แหละบาย
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ